ผมจะไม่ยอมให้คนนอกกฎหมายทำตัวนอกกฎหมาย บุคคลเหล่านี้เป็นคนไม่ปกติจะอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้ ทำได้ขนาดนี้ได้รับอิสรภาพไม่ถึงห้านาที ในไผ่ได้ทำกับพวก ที่โรงพักทุ่งสองห้องอย่างนี้ ปล่อยไว้ได้ไงปล่อยไว้ได้ไหมครับ ผมยังวันนี้ผมนำหมายจับเนี่ยนะครับนำนำหมายจับพร้อม ภาพถ่ายนิ่งแล้วก็ ภาพเคลื่อนไหวส่งมาให้ศาลพิจารณานะครับ แล้วก็ดูว่าถ้าศาลพิจารณาแล้วเนี่ยต้องถอนหมายจับไหมไอ้ถอนถอนประกันหรือไม่นะหรือถ้าถ้ายัง ยังคงให้ในไผ่มีสภาพอยู่ ผมก็อยากดูคำวินิจฉัยของศาลว่า ขั้นตอนขนาดเหตุการณ์ขนาดไหนถึงไม่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขก่อความวุ่นวาย ทำขนาดไหนถึงจะต้องยังได้รับการปล่อยตัวอยู่นะครับ ครับ ผมจะไม่ยอมให้คนนอกกฎหมายทำตัวนอกกฎหมายหรืออยู่เหนือกฎหมาย นะผมวันนี้ผมมา ยื่นคำร้องขอ ถอนประกันเนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้ เป็นคนไม่ปกติ นะ จะอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผู้เกี่ยวข้องในการกระบวนยุติธรรมท่านต้องจัดหา คนเหล่านี้แยกออกไปไม่ให้ก่อความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนให้กับคนปกติทั่วไปณวันนี้เป็นไงครับ ปรากฏชัดเจนว่าในไผ่ ชุมนุมเพื่ออะไร เพื่อจะจับจ้วงสถาบันหรือไม่ จับจ้วง หรือจะทำลายสถาบันหรือไม่ และก่อความวุ่นวายไม่เกรงกลัวกฎหมาย สมควรจะ ในสังคมไหมผมเชื่อว่าคนที่ รู้ว่าเจตนาการชุมนุมเนี่ยเป็นการไปจับจ้วงสถาบันนะครับผมว่าคนมีไม่ไม่ไม่กี่คนนะที่มีความคิดที่ที่ ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ผมว่าเชื่อเชื่อว่าผู้ปกครองนะ ได้เห็นว่าทำแล้วจะต้องมีคดีความทำแล้วจะต้องมีหมายจับทำแล้วต้องมาไม่สามารถอยู่กับคนปกติได้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ นะครับผมเชื่อว่าผู้ปกครองต้องฝากเตือนเยาวชนและเยาวชน นะครับ อย่าให้ให้คนที่ รู้กฎหมายนะ บางคนนะ อยู่อยู่ฝรั่งเศสไปแล้วนะบางคน ไปยืนหลังม็อบนะ โพกหัว นะใส่แว่นนะ ไอ้ลูกฝรั่งที่ฝรั่งทิ้งไข่ทิ้งไว้นะ ก็ไม่สามารถจะกลับไปหาพ่อได้นะ แล้วก็บางคนก็ตีหลังม็อบไปเชียร์ ถ้าเขาถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกกฎหมาย นะ รู้ว่าทำและสิ่งสิ่งที่ทำ ชักชวนเยาวชนออกมาก่อม็อบเนี่ย ชอบด้วย กฎหมาย นะ ทำไมพวกคนเหล่านี้ไม่ขึ้นเวทีทำไมไม่นำเป็นแกนนำ นะ ไปยุยงอย่างเดียว พฤติกรรมอย่างนี้เหมาะสมจะเป็น ตัวแทนประชาชนไหม นะเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าเรื่องนี้ผมก็จะไปดำเนินคดีกับกับบุคคลที่เป็นผู้แทนราษฎรนะที่อ้างว่าไปสังเกตการณ์นะนะ ผู้แทนราษฎรไม่มีหน้าที่ต้องสังเกตการณ์ กรรมาธิการการกฎหมายก็ไม่ได้มอบหมายให้ คนใดคนหนึ่งไปสังเกตการณ์นะ